ว่าด้วยบริษัทที่หนักในอามิสและที่หนักในสัทธรรม ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ สองจำพวกเป็นไฉน คือ บริษัทที่หนักในอามิส ไม่หนักในสัทธรรมหนึ่ง บริษัทที่หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิสหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทที่หนักในอามิส ไม่หนักในสัทธรรมเป็นไฉน ในบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุต่างสรรเสริญ คุณของกันและกัน ต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาว ว่า ภิกษุรูปโน้น เป็นอุภโตภาควิมุตติ รูปโน้น เป็นปัญญาวิมุตติ รูปโน้น เป็นกายสักขี รูปโน้น เป็นทิฏฐิปัตตะ รูปโน้น เป็นสัทธาวิมุตติ รูปโน้น เป็นธรรมานุสารี รูปโน้น เป็นสัทธานุสารี รูปโน้นมีศีล มีกัลยาณธรรม รูปโน้นทุศีล มีธรรมเลวทราม เธอต่างได้ลาภด้วยเหตุนั้น ครั้นได้ลาภนั้นแล้ว ต่างก็ติดใจสยบ ถูกท่วมทับ ไม่เห็นโทษ ไร้ปัญญาเป็นเหตุออกไปจากภพ บริโภคอยู่ ภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้เรียกว่า บริษัทผู้หนักในอามิส ไม่หนักในสัทธรรม ภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทที่หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิสเป็นไฉน ในบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุ ต่างไม่พูดสรรเสริญคุณของกันและกัน ต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาวว่า ภิกษุรูปโน้น เป็นอุภโตภาควิมุตติ รูปโน้น เป็นปัญญาวิมุตติ รูปโน้น เป็นกายสักขี รูปโน้น เป็นทิฏฐิปัตตะ รูปโน้น เป็นสัทธาวิมุตติ รูปโน้น เป็นธรรมานุสารี รูปโน้น เป็นสัทธานุสารี รูปโน้น มีศีล มีกัลยาณธรรม รูปโน้น ทุศีล มีธรรมเลวทราม เธอต่างได้ลาภด้วยเหตุนั้น ครั้นได้ลาภนั้นแล้ว ก็ไม่กำหนัด ไม่สยบ ไม่ถูกท่วมทับ มักเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเหตุออกไปจากภพ บริโภคอยู่ ภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้เรียกว่า บริษัทผู้หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิส ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้แล ภิกษุทั้งหลาย บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทที่หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิสเป็นเลิศ บริษัทที่หนักในอามิสและที่หนักในสัทธรรม ดังนี้แล